จุดเด่นหนึ่งที่เรา ในการตัดสินใจเลือกสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจนะครับสร้างเสริมรายได้ของพี่น้องเกษตรกรเราเลี้ยงควายครับดูแลง่าย มันเป็นนี่ของน้ำมันอยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเนี่ยแต่ละฟาร์มที่มาเนี่ยก็จะมีห้องน้ำของวัวควายห้องน้ำกระบือให้มัน
ถูกครับแล้วถึงเวลาเขาจะ
เป็นเป็นบ่อใช่ไหมพี่
ครับผม คำว่ากระบือกะหรือหรือหรือบวกควายนะ
บวกครับคิดบวกครับ
ครับ คือ ฝ่ายจะคิดบวกเสมอ
คิดบวกเสมอครับเพราะฉะนั้นเป็นคนใหญ่คิดลบ
ครับผมให้ให้เหมือนควาย
จะอายควาย
คือเป็นท่าทางที่เขานอนมีความสุขถ้าเขาไปกลิ้งกับบวก
ครับ เขาพิชโลมโลชั่นครับในบวกควายมีมาพวกไมเทไลเซอร์บำรุงผิว
โอ้ ไว้
เพราะนั้นผิวกระบือจะดีนะครับเพราะว่าเขารักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังเช้าเช้าเนี่ย พวกพยาธิจากบักหอยขั้นดีไตออกมามันอยู่น้ำยอดหญ้ามันจะไปกินยอดหญ้ายอดหญ้าก็มีฉี่กระตือใบไม้ในตับเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะครับช่วงเช้าแดดอ่อนๆอย่าเอาพึ่งออกไปกินเด้อมันมีกินฉี่กระตือเข้าไปนั่นครับวันนี้ท่านความสวยงามยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเชิญไปพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น เพศผู้ฟันน้ำนมไม่จำกัดอายุนะครับผม
เสียงปรบมือให้หน่อยครับเป็น
เพศผู้ฟันน้ำนมครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับท่านสายนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านมากครับ
บ่เป็นครับ ฟันน้ำนมไม่จำกัดอายุ
เราอยู่ในรุ่นกระบือเพศผู้ฟันน้ำนมนะครับไม่กำจัดไม่ไม่กำหนดอายุนะครับตอนนี้พูดถึงฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ครับขอให้ฟันน้ำนมยังไม่หัก
ท่านคณะกรรมการต้องใช้หลักการมากมายประกอบในการพิจารณาแต่ละตัวนะครับ นะครับทุกตัวมีความสวยงามโดดเด่นไม่แพ้กันนะครับเราอยู่ในรุ่นฟันน้ำนมนะครับฟันแท้แขวแท้เพราะท่านได้ขึ้นครับพี่น้อง นะครับ สองปีครึ่งใช่ไหมครับที่จะขึ้นฟันน้ำนมแท้ๆ
สวัสดีครับ
ฟันแท้จะขึ้นสองปีครึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับพี่สลาวุธนะครับพี่โต้งนะครับของเรานะครับขอบพระคุณมากครับทุกเวทีสร้างสีสันวันนี้เอามาโชว์นะพี่เนาะขอบคุณมากครับ ทดสอบ
หลังงานปีใหม่ปุ๊บรีบเลยมันจะได้ไม่ลืม
รีบจัดใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าสัญญาณเตือนธรรมชาติไปเลย
อีกช่วงก็อาจจะกรกฎาก็ประมาณเข้าพรรษา
ช่วงหลังสงกรานต์
ครับ
หลังสงกรานต์อีกช่วงหนึ่งครับก็ได้ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นโรคที่อันตรายจริงๆเวลาเราเห็นกระบือตายเนี่ยเราสงสารเจ้าของสัตว์มากมากเลยครับ
อ๋ออีกช่วงหนึ่งครับ
ครับรุ่นนี้มี สิบห้า ตัวนะครับที่นำเข้ามาประกวดนะครับซึ่งควายไทยมีเอกลักษณ์ มี สมบูรณ์แล้วก็เป็นที่สนใจของพี่น้องนะครับ ของเกษตร พี่น้องนะครับทั่วไปครับโดยเฉพาะควายไทยนะครับเป็นมรดกไทยมรดกโลกระดับที่หกนะครับเบอร์สิบสองครับ ครับก็ ถือว่านะครับเรามาร่วมกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าความสมบูรณ์นะครับก็ยังยังอาจจะสู้ที่อยู่แถวหน้าไม่ได้นะครับครับขอขยับนิดนึงนะครับ
ครับทวนอีกครั้งครับเบอร์สิบสอง สิบสาม สิบเก้า สิบหก ยี่สิบหกและเบอร์แปดคือเรียงลำดับจากหกถึงสิบเอ็ดครับ
ครับก็จะมาดูในส่วนของเบอร์ที่เหลือนะครับมีห้าตัวนะครับที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตได้นะครับเมื่อ
ครับขอขยับ ครับ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับเรามีควายอยู่ประมาณเจ็ดแปดแสนตัวนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับหลังจากรัฐบาลนะครับก็ได้มีการส่งเสริมโดยเฉพาะโครงการอนุรักษ์นะครับกระบือนะครับตอนนี้ควายของเราอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนตัวนะครับก็ถือว่ามีเพิ่มเป็นเท่าตัวนะครับครับมาดูในส่วนการประกวดครั้งวันในวันนี้นะครับควายที่นำเข้ามานะครับสิบห้าตัวแล้วคัดแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่ห้าตัวนะครับเบอร์ที่สามนะครับดูควายนะครับดูลักษณะนะครับ ความยาวความลึกนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ อุดมทัศนีควายไทยนะครับโดยเฉพาะมีถุงเท้าสีขาวนะครับตามีมีมีจุดสีขาวแล้วก็ตรงคางด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการตั้งเขาที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็ก็ยังยังเล็กนะครับรูปร่างอาจจะอาจจะด้อยกว่าตัว ถัดไปนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ดเนี่ยจะได้โครงร่างนะครับกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อที่ที่ที่สมบูรณ์นะครับอ่ามีมีความยาวแล้วก็ความลึกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอุดมทัศนีควายไทยนะครับอ่าครบถ้วนนะครับก็เลยตัดสินนะครับให้เบอร์ยี่สิบสามนะครับได้ที่ห้านะครับ
ยี่สิบสามได้ที่ห้า
ครับก็จะมาดูในส่วนของเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าเบอร์สิบเจ็ดก็ได้ได้ได้พูดแล้วนะครับก็จะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีความสัดส่วนนะครับความกลมกลืนการยืนนะครับเขาเรียกว่ามีมีมี smart แล้วก็มี smooth ได้ดีกว่านะครับแล้วก็มีลักษณะของการตั้งของลูกอัณฑะนะครับที่ที่ที่สวยนะครับโดยเฉพาะที่จะผลิตตัวสเปิร์มนะครับที่จะผสมกับควายตัวเมียนะครับที่จะรีดน้ำเชื้อนะครับแล้วก็มีการตั้งขาขาหลังนะครับโดยที่ว่าเวลาขึ้นตัวเมียนะครับขาเขาต้องมีการสปริงนะครับสปริงแล้วก็มีการยึดตั้งที่ที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยระหว่าง เบอร์ ยี่สิบเอ็ด กับเบอร์สิบเจ็ดนะครับก็จะให้เบอร์สิบเจ็ดนะครับได้ที่สี่
สิบเจ็ดที่สี่นะครับ
ครับแล้วก็จะเหลืออยู่สามเบอร์นะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดกับเบอร์สิบแปดและเบอร์สิบห้านะครับ พาดูแล้วนะครับลกโครงล่างนะครับลักษณะแล้วนะครับความสูงนะครับอ่าเบอร์เบอร์สิบแปดจะจะได้เปรียบนะครับก็เลยตัดสินให้เบอร์ยี่สิบเอ็ด ได้ที่สามครับ
เบอร์ยี่สิบเอ็ดได้ที่สาม ตอนนี้ก็จะเหลือ สิบห้ากับสิบแปด สิบห้านี้มาจากกาฬสินธุ์ครับ สิบแปดนี้ก็จากบุรีรัมย์ครับ ขอเสียงอีกครั้งครับ เสียงกาฬสินธุ์ครับ บุรีรัมย์ครับ โอ้โห จะไปไดโนเสาร์หรือจะไปกินขาหมูนางรองดีเนาะเราอ่า
ครับก็ในส่วนของการตัดสินในวันนี้นะครับคณะกรรมการนะครับก็ได้พิจารณานะครับแล้วก็มีความสูสีกันนะครับเล็กน้อยนะครับจะดูลักษณะของเบอร์สิบแปดนะครับดูลักษณะการยืนนะครับดูลักษณะของช่วงอกนะครับเพราะว่าจะดูในส่วนถ้าท่านยืนนะครับยืนดูสง่านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโครงล่างนะครับที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับก็จะมีความยาวนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาควายไทยนะครับที่ที่ดีมากแล้วก็ในส่วนของเบอร์สิบห้านะครับ ดูลักษณะ smooth นะครับแล้วก็ดูความสง่านะครับแล้วก็ดูในส่วนของบั้นท้ายนะครับเนื้อก็จะคงโคนขานะครับมาถึงกระซอกขาหลังได้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อจำนวนมากนะครับครับเมื่อเปรียบเทียบเลยนะครับ เบอร์สิบแปดก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อก็จะเต็มนะครับตรงตรงสะโพกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆโดยเฉพาะตรงกล้ามเนื้อของ ลูกมะพร้าวแล้วก็ในส่วนของหัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็จะตั้งตรงนะครับเป็นควายที่มีอนาคตแล้วก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กรรมการก็เลยตัดสินนะครับ
ตัดสินให้ระหว่างเบอร์สิบห้ากับเบอร์สิบแปดครับ
กรรมการตัดสินในวันนี้นะครับให้เบอร์
เบอร์
เบอร์สิบห้าครับ
สิบห้าครับยินดีด้วยครับ
เบอร์สิบแปดที่สองครับ
ชนะเลิศวันนี้ได้แก่เจ้าสิงหานะครับจากทรัพย์เจริญฟาร์มโดยคุณกันตโรจน์สิริการธนกุล จากสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ โดยเจ้าสิงหานะครับและที่สองในวันนี้ก็คือ เจ้าพญาจากสันติฟาร์ม คุณสันติจันวิเชียร จากอำเภอชำนิบุรีรัมย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม